สวัสดีครับแม่ครูครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ครูสวัสดีครับค่ะ
แม่ครูสวัสดีค่ะ
เอาว่าผู้เดียวเลยแม่ครู
บอกผู้เดียวเลยบอก
จัดการเลย
ค่ะมื้อนี้กะแม่ครูก็สิมาบอกสองตัวเนาะได้แต่ว่าแม่ครูจะไล่ตั้งแต่เพิ่นให้แรกๆจนอันสุดท้ายเลยแล้วค่ะเพราะว่าอันนี้มันก็คือกลางโค้งเดี๋ยวโค้งสุดท้ายถ้าเปลี่ยนแปลงจังใดก็จะมาบอกทุกช่องเลยเด้อค่ะ ค่ะอันนี้ที่เพิ่นเขียนให้มือแรกที่ บุญพาโชคเพิ่นได้สัมภาษณ์ตอนที่ปูลงเนาะค่ะที่อันนี้คือเพิ่นเขียนให้เนาะค่ะคือ เลข1เลข8เลข0เลข9 1กับ0สวยทอกันเนาะค่ะแต่ตอนนี้ปู่ก็ยังมองเห็นว่า1สวยที่สุดอยู่เนาะค่ะ8อยู่ข้างบนเนาะค่ะไอ้1อยู่ข้างบน8อยู่ข้างล่างอันที่เพิ่นสัมภาษณ์น้ำกันเนาะค่ะอันนี้คือของปู่ดำที่เพิ่นพูดเนาะค่ะ3เอาไปท่วงน้ำเนาะค่ะ กาให้เอา พ่อบุญเนาะค่ะบุญนำโชคเอาไปท่วงน้ำเนาะค่ะคือเลข3เนาะค่ะ อันนี้คือ เลขหลักของเพิ่นเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็จะเขียนให้ห้าวแล้วก็โบ้งให้พร้อมคือ1809เนาะค่ะอันนี้สามารถไป ถ้าแม่ครู่ตีเนาะค่ะอันนี้อยู่ข้างล่างอันนี้อยู่บนไหมอันนี้อยู่ล่างไหมจังเสียนไหมค่ะจังมามึงกันเนาะ อ๋อตอนแรกเพิ่นเขียนให้เฮ้าเลยคือ792เนาะค่ะให้มึงดีๆนะคะมันมีซ้อนเนาะค่ะ792ถ้า0ไม่มาจะเป็น2ทันทีเนาะค่ะเพิ่นก็เลยว่าคัน ลูกศิษย์ถามมาปู่ถ้ามองอย่างเงี้ยมันจะไม่ชัด หมายถึงว่าตีบ่เป็นเพิ่นว่าจังซี่เนาะลูกศิษย์เพิ่นว่ามันตีบ่เป็น ให้เฮ็ดให้แน่ให้เอาตรงๆอย่าปริศนาทอลูกศิษย์มีแต่ผู้ปึกปึกว่าซั่นอันนี้เพิ่นเว้ากันกับปู่เนาะ
เพิ่นเว้าเด้อครับนี่บ่ได้ว่า
จ้า
FC ที่นี่
บ่ได้ว่า FC เด้อค่ะหมายถึงว่าลูกศิษย์ว่าเนาะค่ะลูกศิษย์เพิ่นเว้ากับปู่ว่าปู่จับให้ชัดๆแน่ลูกศิษย์น่ะปึกลูกศิษย์บ่มีอัน บ่เดี๋ยวเป็นปริศนาแล้วจะบ่ถูกจะซื้อบ่ถูกเนาะค่ะปู่เพิ่นก็เลยจับให้ตรงนี้เนาะค่ะ จับให้ตรงนี้เพิ่นก็ยังเป็นอยู่คือเก่าเนาะค่ะจะเป็น9 7 2 1อยู่ข้างบน1ก็ยังอยู่ข้างเทิงอยู่คือเก่าบ่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ2ที่เพิ่นเขียนแรกๆก็ยังเป็น2อยู่คือเก่าเนาะค่ะ0จะหายเนาะค่ะแต่เพิ่นบอกว่า8กับ1จะมาด้วยกันเพิ่นจะบอกตาเริ่มแรกเลยนะคะ8กับ1จะสามารถมาด้วยกันได้0กับ9ก็สามารถมานำกันได้เนาะค่ะ และเป็นอย่างที่เห็นเลข1 109เนาะค่ะ จะมี พวกแม่ครูจะเอิ้นเพิ่นผู้นี้ว่าลูกของปู่ดำเนาะค่ะซึ่งปู่ดำเพิ่นจะดูแลรักษาตั้งแต่แม่เพิ่นเริ่มท้องเนาะค่ะปู่จะผูกแขนเอาเด็กคนนี้มาเป็นลูกชายเนาะค่ะ พวกแม่ครูจะเอิ้นว่าสร้างหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นไปขอพระพิฆเนศมาเนาะค่ะเพิ่นเลยบอกว่าเลขของปู่ดำแตกแน่3ตัวเลย ก็เลยถามเพิ่นเนาะค่ะซึ่งเป็นเด็กหน่อยๆนึงเด้อค่ะเพิ่นบอกก็เลยถามมาเป็นตัวใดออกตัวใดก็109ไงเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ ค่ะก็คือ แม่ครูก็เลยเขียนลงให้เนาะค่ะซึ่งมันเป็นอย่างแม่ครูถึงเขียนให้ FC บ่ต้องสับสนเลยเด้อค่ะแล้วก็บ่ต้องว่าหลายตัวมันบ่หลายเพราะอีหยังที่ค่ะแม่ครูถึงเขียนลงเพราะมันอยู่ในเลขหลักอยู่ในตัวนี้อยู่แล้วเห็นไหมค่ะคือมันเป็น1เป็น0เป็น9มันอาจจะมาคือจังน้องเพิ่นว่าได้เพราะว่ามันอยู่ในเลขหลักของปู่อยู่แล้วเนาะค่ะก็เลยเอามานำเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ อันที่จับหลักเนาะค่ะ วันนี้เป็นขันของปู่เนาะค่ะที่เฮาเฮ็ดเลข2ตัวนะคะให้ FC สังเกตเมืองว่า ตัวไหนมันมาเนาะค่ะเพิ่นวงให้เนาะค่ะเพิ่นวงให้สังเกตเลข29เด้อค่ะมันจะมาด้วยกันทั้งข้างล่างข้างบนเนาะค่ะหมายถึงข้างล่างข้างบนนี่แม่ครูบ่ได้ว่าบนล่างเด้อค่ะบ่ได้ว่าตัวเลขเป็นบนล่างหมายถึงขันคู่เลข9 29นี่มันจะคู่กันไว้คือมีเทิงเทิงเทิงแล้วก็ทั้งล่างจังเสียนไหมค่ะ มันน่าจะมา29บ่เนาะค่ะแล้วก็27ซึ่งมันอยู่ในของปู่ ที่เฮาแต่งขันโดยที่แบบว่าบ่ได้ไปเลือกใบเอาให้ตรงเนาะค่ะได้ใบไหนก็เอาใบนั้นซึ่งใบ500ก็มีใบเดียวแม่นบ่คำผ้าผ้าโชคค่ะ
ครับเลขธนบัตร
ก็คือ ขันครูจะแต่งอยู่ที่552บาทเนาะค่ะเฮาจับอันใดได้เฮาก็เอาเนาะค่ะอันนี้คือ ขันปูเนาะค่ะอันนี้คือขันสื่อขันสื่อสิเป็น52บาทเนาะค่ะก็ได้90เนาะค่ะได้90ก็ยังอยู่เลขหลักของปู่ปู่บอกว่า02ที่มันมาตามกับไอ้นี่มันอ่อนเนาะค่ะมันอ่อนอยู่เนาะค่ะ น่าจะเข้าข้างในพอ
เราไปนั่งต่อเลยแม่ครู
ค่ะ วันนี้ได้ตัวนี้นะคะเลขของท่านนะคะย่าง8คือเก่าเนาะค่ะก็คือ81เนาะค่ะ81เพิ่นเน้นให้อยู่ที่81แล้วก็ถ้า0ไม่มาถ้า0มามันจะเป็น2เนาะค่ะเพิ่นให้เป็น0หาเด้อค่ะแต่เพิ่นบอกว่าถ้า0ไม่มามันจะเป็น2ทันทีแต่ปู่จะเขียน2ให้ก่อนนะคะอันนี้คือเลข2ตัวของเพิ่นเนาะค่ะสิอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเพิ่นจะเน้นเน้นเลยก็คือ81เนาะค่ะ
มี FC ถามว่าอิหยัง
นี่ค่ะ
คือว่าดับสามสามคือมาว่าสั่นก็เลยว่านั่นนี่ดับสาม
อยู่ไหนคะ3 3เพิ่นบ่มีให้จับเนาะค่ะก็คือ3 3ที่เอามานี่หมายถึงตัดเนาะค่ะเห็นบ่เลขที่เขาตัดมีสีดนี่ค่ะก็คือตัดเนาะค่ะอันนี้คือตัดออกเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเข้าใจเนาะ
ครับ
ค่ะ จะเน้นอยู่ที่นี่เนาะค่ะวงกลมให้อยู่ที่172เนาะค่ะ
ครับ
ถ้า172บ่มามันจะเป็น972เนาะค่ะและหลักร้อยเฮาจะมีเลข1กับเลข9แต่สามารถเลข4ตัวนี่กอดข้อกันได้เนาะค่ะวิ่นกันได้ก็คือ7117เนาะค่ะ แล้วก็1991จังสี่แล้วก็2992 7227แล้วก็7997เนาะค่ะ
อืม
ถ้าส่วนตัวของแม่ครูแม่ครูจะบ่จับตัวนี้แต่ผู้ใดมักก็จับได้เลยค่ะถ้าแม่ครูจับ มี 1มี2นี่แม่ครูจะ
หนึ่ง 12บอกครับแม่ครู่บ่จับ
แม่นค่ะ12แม่ครูจะบ่จับ
มันเป็นหยังครับแม่ครู่12
ส่วนตัวบ่ชอบนะคะแต่ว่าค่ะผู้ใดชอบก็สามารถจับได้เพราะว่าวิ่นแต่ค่ะแม่ครูชอบแม่ครูจะเอา3ตัวมาใส่กันเลยค่ะ
อ๋อ 12
จะเอาเป็น172เลยค่ะค่ะ
12มันโหลเนาะ
ค่ะแม่ครูก็เลยบ่มักมันเป็นนาง 12 โพดค่ะมันเป็นนาง12แม่ครูเลยเอาแต่172เนาะค่ะแต่อีกคู่นึงแม่ครูก็จับนะคือ7972จังเสียนไหมค่ะค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ
มันโหล 12 นี่
แต่โตเน้นก็คือ81
81ค่ะ
ครับ
แล้ว25ล่ะแม่ครู
25นี่ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะมาย้ำให้เพราะว่า0กับ2นี่มันคู่กันอยู่เพิ่นว่าจังซี่ มันเบียดกัน
มันซ่อนกันอยู่
แมนค่ะเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวสิมึงให้เด้อแต่ตัวเนี้ยสวยที่สุดเนาะค่ะก็คือเพิ่นบอกกันล่ะค่ะ1สวยที่สุดตอนนี้นะคะ
มันซ่อนกันอยู่ 2กับ 0นี่ จะเบียดกันมากเนาะครับเนาะ 81
ค่ะสิอยู่ประมาณนี้เด้อค่ะถ้าเลขอีหยังเปลี่ยนแปลงแม่ครูก็จะมานำเสนอคลิปสุดท้ายแล้วก็โค้งสุดท้ายอันนี้เป็นกลางโค้งเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วสำหรับงวดนี้แม่ครูมีความมั่นใจขนาดไหน ในเส้นลึกๆของแม่ครูเอง
เส้นลึกๆแม่ครูจับอยู่3คู่เลยเด้อค่ะ
ครับ
จับ3คู่หลักคู่ที่4แม่ครูล่อง แม่ครูชอบ81 09 08ตัวรองคือ29ตัวเดียวบ่กลับ
อืม
29
ค่ะตัวเดียวไม่กลับ
ครับ แม่ครูย้ำอีกรอบหนึ่งสี่หางที่แม่ครูชอบ
ค่ะ ชอบก็คือ81
81
80
80
90
90
29ตัวรอง
29เป็นตัวรอง
ไม่ต้องกลับ
ครับผมชัดเจนเนาะครับเนาะ
ตัว 29บ่ต้องกลับอันนี้คือส่วนตัวที่แม่ครูชอบค่ะ
ส่วนตัวของแม่ครู
ครับส่วนตัวแม่ครูครับผม
ค่ะ
ครับเอา
กะ ถ้าตัวใดที่ผู้ใดมากกะจัดเด้อค่ะคัดกะพานแม่ครูเป็นแนวทางให้เนาะค่ะเอาตัวเลขตัวเบอร์ของปู่ดำมาเว้าสู่กันฟังมาเป็นแนวทางให้เด้อค่ะ
ครับ ครับ
FC กะจังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีคือจังหวัดวังหันเด้อค่ะ
ครับ
แต่ว่าให้ถามนะครับแม่ครูมันคือแปลกแท้คลิปที่แล้วเขา
ค่ะ
เว้ากันเรื่องเลขของปู่ดำฝนกระตกครับ
ค่ะ มาอีกกับ
ตอนนี้ก็ลงมาแล้วตอนนี้ครับสายฝนลงมาอีกแล้ว
แม่นค่ะมาอีกล่ะค่ะฝนแม่ครูก็ไว้แต่ตอนมามันคือบ่คึมเพิ่นดอกพอสิมานั่งสัมภาษณ์แล้วคึมโลด
บ่มันเพิ่นมานำเพิ่นเล่นน้ำ
แม่นค่ะเพิ่นเล่นน้ำนาคมักเล่นน้ำแม่ครูก็ยังมั่นใจอยู่เด้อค่ะ
เพิ่นเล่นน้ำแตกอีกแล้วจ้า
ว่าเลขของปู่ดำนี่เข้าแล้วล่ะเพราะว่า FC โทรมาหลายว่าฝันเกี่ยวแม่ครูคือจังหวัดที่งวดที่แล้วนี่เนาะเพิ่นว่าแม่ครู เลขทะเบียนเลขอันเลขบ้านผมน่ะกับที่ปู่ดำให้น่ะตรงกันเลยเด้อครับ แล้วผมฝันว่าแม่ครูไปหาผมอยู่ป่ายางมาสั่น
ครับ
เข้าไปในสวนมาสั่น
อืม
ซึ่ง แม่เพิ่นเลยถามว่าแม่ครูแม่ครูมาได้จังไดแม่ครูฮู้จักสวนผมว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม
ผมสิเน้นตัวนี้ล่ะ เพิ่นก็ได้หลายแสนอยู่ค่ะ
ครับ
จ้ะเพราะว่ามันตรงกันกับของเพิ่นเนาะค่ะนาคเล่นน้ำอย่างไงล่ะเด้อ FC ค่ะ
เอาเดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอหยังจังใดเนี่ยเดี๋ยวแม่ครูก็สิมาบอก
ค่ะ ค่ะ
แต่สำหรับเขาเอิ้นโค้งกลางโค้งบ่นี่
กลางโค้งค่ะ
กลางโค้งครับกลางโค้งครับ
กลางโค้งเดี๋ยว
กล่าวไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะ
ค่ะให้แม่ครูเอาขึ้นหิงก่อนเด้อค่ะ
ครับผม
เอาให้ขึ้นหิงล่ะสิมาเล่าสู่กันฟังอีกเด้อค่ะ
เอา
ครับผมขอบคุณแม่
ค่ะ
ขอบคุณแม่
ครูครั
ค่ะสวัสดีค่
ครูครับขอบคุณครับ
บ
ะ